แกเดินไม่ไหว
คุณยายขายอะไรอ่ะ ไม่แกทำอะไร ยาย ไม่ ยายยายจะไปไหน ยายจะกลับบ้านเหรอ ยายจะไป ยายจะไปไหน
สวัสดีครับ
ไปบ้าน โอ้ไม่กลัวรถเห็นเห็นคุณยายก้มหน้าไง
เออ
จะไปบ้านมาจากไหน มาจากไหน มาจากบ้านอ่ะ มาโลตัสคุณยายคุณยายมาทำงานเหรอ อ๋อขายขนุนคุณยายมาขายขนุน
อ๋อขนุนหมดแล้วเหรอครับ
คุณยายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ขนุน
ปีนี้อายุเท่าไหร่ ตาเสียตั้งแต่พศสามสิบ ตอนนี้บ้านบ้านไกลจากตรงนี้ไหม บ้านไกลจากตรงนี้ไหม ไม่ไกล แล้วคุณยายก็ค่อยๆเดินไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไปได้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว วันนี้ไม่มีขนุนให้ผมอุดหนุนหรอ มา <laughs> คุณยายบอกหนูมาช้าไป โอ้ขนุนของไม่มีของแต่อ่าขนุนของยายคือจำปาดะ เออ <laughs> ยายเดี๋ยวเอายายเอาตังค์เนี้ยไปกินขนม ครับผมให้ยายสองพัน อันเนี้ยวันเนี้ยไม่มีขนุนแต่ว่าผมให้ยายเป็นกำลังใจ เคยได้เปล่าเคยได้จากคนใจดีไหม ก็ให้ยายไง ยายบอกยายจะยายบอกว่าทำไมให้ยาย ถ้ายายอวยพรให้ผมก็ดีใจแล้ว ครับ ขอบคุณครับยายบอกว่าขอให้ดิวถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเอายายไปเลี้ยงด้วย อันนี้เก็บไว้ เก็บไว้เป็นกำลังใจครับ
ไปทำบุญสงกรานต์ไง
อ๋อยายบอกว่าจะเอาไปทำบุญสงกรานต์เห็นไหมยายน่ารัก สองใบนะเนี่ยยายสองใบเก็บไว้ เก็บไว้ดีๆ
สงกรานต์เนี่ยนะ
ครับ
ทำบุญเยอะ
ทำบุญเยอะใส่ซองเยอะ
ญาติเยอะ
ญาติเยอะใช่ไหม
สงกรานต์ ให้ไปด้วยกันเยอะ
เขาทำเยอะ โอ้ยายยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะแต่สายตาดีอยู่ใช่ไหมครับสายตาดี
ไม่ดี
แต่หูแค่ไม่ดีสายตาดี ปีนี้แปดสิบแล้วใช่ไหมแปดสิบบริบูรณ์ แปดสิบแล้วนะครับคุณยายสมพร
หนู หนูอยู่ที่ไหน
อยู่กรุงเทพครับ ใช่แต่ผมขับรถเลยไปแล้วทีเนี้ย คนขับรถผมอ่ะเขาบอกว่าเห็นคุณยายเดินก้มหน้าเหมือนแบบเหมือนขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยวนมาดูว่าคุณยายขายอะไร แต่คุณยายแบบขายหมดแล้ววันนี้คุณยายขายหมดแล้วนี่ เป็นเล็กรถเล็กๆ
ถ้าอยู่ใกล้ๆนะ
ครับ
ไปกินได้เลยที่บ้าน
อ่าเฮ้ยคุณยายบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ๆไปกินได้ที่บ้าน
ยังไม่เกิด สงกรานต์เนี่ยนะสิ
อ๋อสงกรานต์ได้เลยครับยาย
แล้วหนู หนูอยู่กรุงเทพอยู่ตรงไหน
อยู่แถวพัฒนาการครับ
ไม่รู้จัก
อ่ะให้ยายกลับบ้านเดี๋ยวให้ให้ยายกลับบ้าน อ่ะลุกได้ไหมอ่ะลองลองลุกดิลุกลุกขึ้นดิครับ
ไม่ต้องไม่ได้
ไปได้ใช่ไหม
อ๋อยายเขาจะใช้เก้าอี้ช่วย
โอเค
ขอบใจนะลูกนะ
ครับเป็นกำลังใจนะยายนะเป็นกำลังใจสู้ๆ
ขอ ขอให้ลูกถูกหวยลอตเตอรี่เอายายไปเลี้ยงด้วย
เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวมาหายายสมพรที่โลตัสนะ เดี๋ยวมาหาที่นี่นะขายทุกวันไหม
มันมาจะมา
อ๋อ
แต่ว่า สนุกเจ๋งขึ้นมา ใจจริง มาไม่ไหวเลย
เบื่อเบื่อก็มาขายใช่ไหม
แต่ นานๆจะมาทีนะ เพราะอยู่บ้านมันก็เหงา
อ๋อ ยายบอกว่าอยู่บ้านเหงานานๆมาขายทีมาทุกวันไม่ได้
นี่ เออ ยายก็
มาไม่ไหวก็พักแล้วพักได้แล้วไม่ต้องมา
ยายก็
ไม่ขนาดยายไม่ไหวยายบอกว่าก็ก็ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ต้องไปหนองเจก็มา
อืมขนุนพอขนุนแก่ก็มา
หนู โอ้
ได้เลยครับ
เนี่ย
ได้เลยครับยายขอบคุณคำอวยพรนะเดี๋ยวผมกลับแล้ว ผมกลับแล้วนะ
เจ้า
เก็บตังค์ไว้ดีๆขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
เออก็เยอะ
อ่าเก็บไว้
อยากกอดเขา
เก็บไว้
อยากกอดเขา
เก็บไว้นะเดี๋ยวมันหาย โอเคคุณยายไปแล้วไปแล้วครับ
เขากอดทีได้ไหม
ครับไป แฟนคลับแฟนคลับ นี่คุณยายรู้จักคุณยายไหม
รู้ค่ะ
อ๋อเขาขายขนุน
ใช่จะอยู่ซอยหนองหินเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ
ค่ะซอยหนองหิน
ไม่ใช่ครับแฟนคลับเขารู้จักเขารู้จักผม
ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่แบบไม่เคยกับดาราเลยเลย
ครับ
ดีใจมากเลยอะ
ไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนเนี่ย
เนี่ยรถจอดไว้รถพ่วงข้างจอดแล้วเห็น
อ๋อ ยายไป รถเข็น ไปแล้วนะครับไปแล้วนะให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยนะ เดี๋ยวถ้าถูกหวยเดี๋ยวมาหายาย ขอบคุณยายมากเลย คุณยายน่ารักนะครับยายบ๊ายบายหน่อย